วันนี้จะพามากินร้านนี้นะ เจ๊ฟ้าเหรอ พลับพาไชย ร้านอยู่ฝั่งนู้นนะแต่เขาให้เราข้ามมา
แล้วเขาก็ข้ามมาเสิร์ฟ
เดี๋ยวเขาข้ามมาเสิร์ฟเขาก็จะวางโต๊ะให้เรา แล้วก็เขียนอ้าว
สว่าง
รีบรีบ รีบเขียนเมนูรีบเลยเอ้ยแล้วรีบเลย เพราะว่า
ไม่เป็นไร
เพราะว่าอะไรนะ
อ่าไม่ใช่ของเราหรอ
ไม่ใช่ไม่
เอาหอย
ใช่ไปแล้วนะปลาหมึกผัดไข่เค็มมีปะวะ
เมนูเขาจะไม่มีบอกราคานะเดี๋ยวจะมาเถียงกันนะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มมีไหม
นั่นสิอยากรู้มากเลย
เราก็รีบเขียนรีบสั่งไว้นะ เพราะหลายคิวแน่นมาก ให้ก็เสิร์ฟน้ำชา
ไฟมันส้มเหรอ
เออไฟมันเป็น
นั่นไง
แม่ต้องอยู่แถวนี้เปล่า
แบบนี้นะอืม อันเนี้ย หอยอะไรนะหอยกระพง
ไข่กระพง
หอยกระพงผัดไอ้กระหอยกระพงที่มัน ถ้าเป็นตัวเล็กๆจิ๋วๆอ่ะ อันนี้เขาเขาถอดเปลือกมาให้เราเลย
เอ้ยกล้อง กล้องอิงโฟเอ
มันสะท้อน
อืมต้องเอา
อ
พื้นเนี่ย
ไฟ
ทำดี
หอยกระพงที่เป็นเหมือนหอยแมงภู่เล็กๆอ่ะ อ่ะชิม
สง
อ่ะ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิมดิ ว่ามันอร่อยไหม
ลองดูอ่ะอิงลองเดี๋ยวเขาหาหาตะเกียบคู่ไว้ก่อน
ไม่ต้องก็ได้มันใช้
อันนี้
โมเมเคยไปตึก
มันนั่นนั่นกระเทียม
โมเมเคยไปตึกแดงไหม
ตึกแดง
ที่บางซื่อ
เป็นไง ออกเผ็ดๆเนาะ
นะ
ไม่ไม่ออกเผ็ดๆนิดๆออกเผ็ด
ตึกแดงที่ตลาดบางซื่อที่รถสถานีรถไฟ
เคยค่ะ
เผ็ดเผ็ดมันๆ
บางซื่อเคยเหรอ
ไม่เน้นหวาน อันนี้ไม่ออกไม่หวานไม่หวาน
โอ้วันนี้ดูในยูทูบอะ
วินเทจ
คาแล้วก็
โอ้อันนี้บ้าน
อาจจะเป็นห้องนอน
หลังอะไรเนี่ย
มุดเข้าไปนอน
ห้องใต้หลังคา
เนี่ย
ห้องแห่งฟ้า
ห้องใต้หลังคาได้นั่นนะข้างบนคนยืนอยู่ ห้องบนหลังคา
หอย
เท่าไหร่ถึงจะเริ่มจับกัน
มาแล้วเริ่มจับมา
ผัดหอยลายตัวนี้ไหมคะ
ใช่จ้า
ใช่ค่ะ
ของค่ะ
อันนี้อะไรบ้าง
อุ้ยข้าวต้มใหญ่มากพี่คะขอ
ปลาหมึก
อันนี้
น้ำแข็งเพิ่มได้ไหม
ผัดไข่เค็ม
อันนี้หมึกผัดไข่เค็มสีมันเหมือนกันหมดเลยไง
พวกเราไข่
มันโดนไฟไง นี่ผัดหอยลาย
เฮ้ย
อันนี้ต้มยำ
โอ้โอ้หิวหิว
อ่ามามามาหิวหิว
เอาแม่เอาไป
ไม่ได้กินอย่างนี้นานแล้วนะ
ก็มา
ทำไมเธอได้กิน
ไม่ได้กินอย่างนี้คืออะไร
เฮ้
ถ้วยแบบ
อ่ะ
ย
นี้เหรอ
ไม่ได้บอกให้ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้ว
อ๋อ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 
พุ้ยเขาเรียกพุ้ยป่ะ พุ้ยพุ้ยเหรอ
นี่แหละ
ก็ทำไปดิ
เขาเรียกว่า
original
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 อ่าไม่ได้กินนานแล้ว
ที่หมาอยากได้แฟด
อาชิมอร่อยไหม
ทำแฟดให้แม่ก่อน
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
เราสั่งไปหกอย่างนะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มมา
หมึกผัดไข่เค็มทำแฟดให้
อ่ะ
เราสั่งไปหกอย่างนะไม่ต้องรีบ
หน่อย
อ่ะอันนี้หมึกผัดไข่เค็มเห็นแล้ว และอันนี้ก็
ตีตี ตีตีตี
หอยน้ำพริกเผา อันนี้ก็ต้มยำอ่าเอา
ปลากระพง
อุ้ย
ช้อนตักปลากระพงให้ดูหน่อย
feel คนจีนเวอร์
เออ
อันนี้อันนี้ของใคร
โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู
อะได้ได้ช้อนหรือยัง
อีกสองอย่างนะ
อ่ะชิ
เหลือไส้พะโล้กับ
อ่ะแม่ช้อน
อ่าไม่เป็นไร
อะไรสักอย่าง
อิงชิม อิงชิมหน่อยลูกอร่อยไหม
นี่ไงช้อน
อิงเป็นผู้ชิม
อ่ะได้ช้อนแล้วเหรอ
อืม
วันนี้ใส่ใส่ขยะ
อ่ะ อิงเป็นคนชิม
ไม่ลองกินข้าวต้มหน่อยเหรอ
หวานเลยอันนี้หวาน
อืม
เหรอ
หวานแบบเปรี้ยวน้อยอ่ะ
อ่ะอันนี้อ่ะ
พ่ออาจจะชอบก็ได้
อืมหมึกผัดไข่เค็มอร่อย
อุ้ย
อืม
อันนี้ดีอยู่
อ่ะ ปลาหมึกเด้งๆเลย
อืม
เดี๋ยวรอไส้ทอดก่อน
ดีดี
อันนี้แม็กอ่านแล้วกุยช่ายกุยช่าย
อืม
เฮ้ย
กุย
น่าจะดี
อันนี้กุยช่ายน่าจะดี
ช่ายหมูกรอบ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอิงใส่ปากเลยอ่ะ
แล้วไหนล่ะ
เดี๋ยว
ก็ feel ข้าวต้มนะมันก็ feel ข้าวต้มแหละ
ได้ feel ข้าวต้มเวอร์
อืม feel ข้าวต้มนั่งอยู่ริมถนนอ่ะตรงตรงไปนี่ซอยแปลงนามนะที่เข้ามาร้านอยู่ติดกับหอยทอดหมงอ่ะเออ
ไม่ใช่
อะไรฝนตก
สถานี
อ่ะอันนี้แปลงนามใช่ไหมอันเนี้ยตรงหัวอิงเนี่ยสถ
ขึ้น สถานี
สถานีรถไฟเลย
สถานีวัดมังกรใต้ดิน
อ่าอ่า
ทางออกหนึ่ง
อ่าทางออกหนึ่ง
ว้าว
อ่า ไส้ทอด ว่าจะสั่งอีกจานเขาบอกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปกินที่อื่นก็ได้ไม่เป็นไร ชิมไส้ทอดนะเอา
เอาไหม
เอาไหม
เอาถ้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 าเร็วๆเอา เอาให้หน่อยเด้ เอาให้หน่อย
อุ้ย อุ้ย
อ่าอันนี้หนึ่งจานนะเป็นอะไรนะปลาสลิด
ต้องตั้งใช่ไหม
กุนเชียง
กุนเชียงแล้วก็ไข่เค็มอันนี้หมดแล้วอันนี้อร่อยมากนะถ้าใครมาสั่งไปเลยสองสามจานเพราะมันนิดเดียวที่เมื่อกี้ไม่สั่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจานเขาเท่าไหร่ไง เขาเรียกว่าไส้ทอด
อันนี้ก็ดี
อันไหนดิอันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยหอยลายผัดพริกเผา
เนาะแม่เนาะหอยลาย แต่อันนี้มีกลิ่น
อันนั้นเปรี้ยวอ่ะ ปลาสลิดก็กรอบอันนี้อร่อยสุดเมื่อกี้บอกไปแล้ว รวมๆแล้วคือดีไหมโมเม อืม พ่อว่าอร่อยไหม
ก็ดี
อ่ามาได้ไหมตามมากินได้ไหม
ใช่
ได้นะ
ช้อน
แต่ว่าคุณต้องรอหน่อยนะรอเลยนะ แล้วแม่ค้าก็แม่ค้าค่อนข้างดุ แล้วก็เมนูอาหารไม่มีราคานะเดี๋ยวจะมาทะเลาะเขาไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา จะตอนเช็คบิลเดี๋ยวจะมาบอกว่าเท่าไหร่ ตกลงเมื่อกี้ ตกลงเมื่อกี้เท่าไหร่กับอาหารทั้งโต๊ะ
เก้าร้อย
เก้าร้อยบาทพอดีเลย นะเพราะว่าเขาไม่มีราคาก็ก็เท่าที่เห็นรวมน้ำรวมข้าวรวมอะไร เก้าร้อยบาทพอดีเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปแปลงนามนะคะ